ใส่ปุ๋ยแล้ว โอกาสฝนตกมา ในจังหวะ ใส่ปุ๋ยเลยครับ อ้อยล็อกนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยครับติดถนนไม่ดีเท่าไหร่ สังเกตได้ครับ ดูใบอ้อยก็รู้ <laughs> หนอนกอลงครับ ต้องเอาโพลดานใส่ไปด้วย หนอนกรอหนอนกรอ แต่อันที่จริงหนอนกรอนี่หนอนด้วงนี่ถ้าเราขึ้นน้ำบ่อยๆก็จะ แก้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แก้ได้ระดับหนึ่งหรือว่าช่วงมีน้ำ ดินชื้นนะครับ ก็แก้ได้ระดับหนึ่งถ้าเอาน้ำใส่ก็แก้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ โพลดานนะครับโพลดานกับโพลดานหรือโพลดานนี่นะครับ แก้ไขไปก่อนครับ น้ำขึ้นไปหนหนึ่งพอดีฝนตกมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ได้จังหวะใส่ปุ๋ยครับพี่ๆเพื่อนๆ อ้อยตอ3แล้วนะครับ อ้อยแปลงนี้ มาแล้วครับรถใส่ปุ๋ย <laughs> ช่วงนี้ปุ๋ยก็แพงนะครับยูเรีย 4600นะครับ แต่ยูเรียนำร่องไว้ก่อนครับเพื่อเรียกต้นครับเพื่อเรียกต้นให้สูงให้ยาวไปก่อนในหญ้านี้วัชพืชไปก่อนครับ เคสต่อไปก็ต้องมาฉีดยาลุยฉีดยากันแล้วครับทีนี้หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ ที่มองเขียวๆเห็นล้มแหลมล้มแหลมนั่นไม่ใช่ว่าอ้อยนะครับหญ้า <laughs> ดอกนี้ด้วงหนอนด้วงกินด้วยครับอ้อยต่อ3แปลงนี้เป็นทุกปีครับ เป็นทุกรอบ รอบต่อ3ทีไรมีปัญหาทุกทีเลยครับ เรื่องการ ยืนต้นตายมั่งครับหนอนด้วงกินครับสังเกตได้ที่ใบครับหนอนจะกินแล้วก็ใบจะแห้งครับ เป็นใบแห้ง อยู่ช่วงระหว่างนี้ครับช่วงนี้เป็นดินทรายด้วยครับ เป็นทรายๆหน่อยๆ ครับ เป็นอะไรอีกเนาะปุ๋ยไม่ลงหรือไงเนี่ย ปุ๋ยไม่ลงแล้ว เหนื่อยนะครับการเกษตร พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ด้านใต้ด้านเหนือด้านตะวันออกด้านตะวันตกสี่ภาค ให้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับปรับกลยุทธ์กัน เพื่อเซฟต้นทุนการรายจ่าย เราทำแล้วก็อยากได้เยอะเนาะ <laughs> หากบวกลบต้นทุน บวกลบคูณหารแล้วก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับทำอ้อย แต่ถ้าไปทำพืชอื่นเราก็อย่างว่านะครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้าทำก็ต้องทำส่วนเยอะต้นทุนก็จะสูงขึ้นกว่านี้ครับ ทำอ้อยก็ยังพอรับไหวหน่อยครับ พอรับได้หน่อย เป็นอะไรเนาะปุ๋ยไม่ลงหรือไงเนาะไม่มาสักที ไม่มาสักทีฝนก็จะ ด้านหลังนั้นฝนทำท่าจะมาครับเห็น เมฆ มองสี ออกเป็นเทาๆเขียวๆประมาณนั้นนะครับ ก็ลุ้นๆกันอยู่ครับว่าจะมาไหมถ้าใส่ ปุ๋ยเสร็จฝนมาก็เป็นความโชคดีแหละครับ แต่นี้ก็ได้ครับฝังลงไปในดินแล้วครับแต่ก็อยากได้ฝนก็จะดีกว่าครับ ถ้าได้ฝนมาก็จะ กำชับลงไปอีกทีหนึ่งครับ มาแล้วครับ ตัวปั่นไม่ค่อยจะลงด้วยครับมันอาจจะช็อตหรือไงก็ไม่แน่ใจ มันจะปั่น มั่งไม่ปั่นมั่ง ถ้าไม่ปั่นเลยไม่ได้เลยถ้าเราวิ่งรถไปเปล่าๆเราต้องสังเกตดูครับว่ามันปั่นหรือเปล่า คนขับต้องคอยมองเรื่อยนะ ยังไม่ได้ไปร้านไฟต้องไปร้านไฟ ทำ ร้านใด ดูว่ามันจะลงหรือเปล่า มันหมุนเปล่า มันหมุนเปล่า มันหมุนเปล่า
ตัวเร็ว
ถ้าแฟนงุ้นใส่ทานไหมเนี่ย มันงุ้นจะใส่ทานเปล่า
ไม่รู้กันไม่ได้ไปเหมือนกันนะ
ลงได้มันหมุนเปล่าดูดิ ไป นี่ครับมันก็จะหมุนตามประมาณนี้ ก็อยู่ในนี้ครับ หมุนประมาณนี้นะครับ ออกน้อยหน่อยออกน้อยไปนิด เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพี่บีเป็นเพื่อนสำหรับคลิปนี้ทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับผม